สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็น อี พี สิบเอ็ด นะคะ ในการสร้างน้ำตกให้ไหลลงบ่อปลา งานในวันนี้ช่างก็มาทำการฉาบบันไดใหม่นะคะ ส่วนบันไดเดิมนะคะที่รื้อออกก็ฉาบเก็บงานเช่นเดียวกันค่ะ แล้วก็มาเจาะท่อนะคะที่จะให้เป็นท่อน้ำไหลออกบ่อนะคะ เพื่อที่เวลาน้ำล้นนะคะ ก็จะทำเป็นท่อน้ำล้น เวลาน้ำเต็มบ่อหรือว่าฝนตกค่ะ น้ำล้นก็จะปล่อยท่อออกตรงนี้นะคะ ช่างก็จะทำการวางท่อเอาไว้นะคะ จริงๆการทำงานน่ะในการที่จะใส่ท่อใดๆนะคะ ส่วนใหญ่ที่รักจังดูคลิปเนาะ เขาก็จะวางท่อก่อน ค่อยก่อผนัง ค่อยฉาบปูนค่ะ แต่นี่งานของช่างนะคะ มาเจาะทีหลังค่ะ และจังก็หวั่นนะคะว่าการเจาะช่องนะคะ ใส่ท่อลงไปหลังจากที่เราฉาบเก็บงานเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้การเรียกว่าการปิดช่องปิดรูตรงนี้ค่ะ จะทำให้น้ำรั่วซึมไหม รักจังก็หวั่นอยู่เหมือนกันนะคะ ช่างบอกว่าใส่ ช่างบอกว่าใส่ปูน ใส่ปูนกาวอย่างดี รับรองไม่รั่วซึม ก็มาลุ้นกันนะคะ ทุกคนว่าหลังจากที่งานท่อน้ำไหลออกตรงนี้นะคะ แล้วก็ท่อน้ำเดินใดๆนะคะ เขาจะมีสองท่อนะคะ คือท่อที่จะจ่ายไปด้านหลัง แล้วก็ท่อที่จะระบายน้ำออกนะคะ ตอนนี้ช่างก็ทำการขุดนะคะ วางท่อระบายน้ำออกค่ะทุกคนเนี่ยค่ะ รักจังก็เรามาลุ้นกันนะคะว่าหลังจากที่ทำการเอ่อเปิดช่องท่อออกมาตรงนี้ค่ะ เจาะบ่อเนี่ยค่ะ แล้วทำการเก็บงานเรียบร้อยดูซิว่าน้ำจะรั่วซึมไหมเนี่ยค่ะ ทุกคนก็เป็นการท่อเอ่อวางท่อไว้สำหรับน้ำล้นนะคะ เนี่ยค่ะ เดินท่อหลังจากที่ทำบ่อเสร็จเรียบร้อย ก่อนที่จะทำการเทพื้นปูนเอ่อก้นบ่อค่ะ และจังเป็นคนคุยกับช่างแล้วนะคะว่าเราควรจะวางท่อระบายน้ำท่อน้ำ เอ่อเขาเรียกว่าท่อสะดือบ่อไหม เดินท่อไหม ตามโดยทั่วไปอ่ะ เขาเรียกว่าบ่อที่สมบูรณ์แบบเนาะ เขาต้องมีการวางท่ออยู่แล้วนะคะ มีสะดือบ่ออะไรประมาณนี้ค่ะ แต่ช่างบอกไม่เป็นไร แค่ใช้สายยางดูด เนี่ยคือแบบ ช่างบอกไม่เป็นไร ไม่เป็นไร แล้วช่างก็ ก็เลยไม่รู้จะพูดยังไงอะค่ะทุกคนก็เลยเออตามใจช่าง แต่พอสุดท้ายค่ะทุกคน พอสุดท้ายงานเสร็จแล้วอะ รักจังก็แบบ มีความรู้สึกว่าไม่สบายใจอะค่ะ มันต้องมีเดินท่อค่ะ ถ้าจะ ใช้สายยางดูดอย่างเดียวมัน มันไม่น่าจะ สะอาด เพราะว่าอะไร เพราะว่าบ่อเป็นบ่อใหญ่ค่ะทุกคน สุดท้ายช่างก็เลยมาตามใจ รักจังทีหลังนะคะ ก็เลยมีการเจาะท่อ ส่วนบ่อกองด้านหลังช่างก็บอกไม่จำเป็นแต่แรกเลยอะค่ะ ก็เลยมีการสุดท้ายคือยังไงรักจังไม่สบายใจก็เลยขอ ต้องทำช่างก็เลยมาทำทีหลังค่ะ ท่อนี้ก็เลยมาทำทีหลัง หลังจากที่ บ่อเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน เนี่ยค่ะ การมาทำเจาะทีหลังเนี่ยค่ะ มันเป็นการที่ ไม่ได้ทำแผนการแต่แรกค่ะ อืม รักจังก็เลยมีความไม่สบายใจค่ะว่าบ่อจะรั่วซึมไหม
ต้องมาลุ้นกันนะคะ
ส่วนด้านบนนี้ช่างก็เจาะนะคะ เจาะเพื่อที่จะปล่อยน้ำ ไหลวนลงมาเป็นน้ำตกนะคะ เจาะจากด้านหลังค่ะ ตอนนี้มีการ ใส่น้ำลงไปแล้วนะคะ เป็นการเริ่มจะ ปล่อยน้ำให้เพื่อที่จะเทสนะคะว่าที่ต่อท่อตรงนั้นน้ำจะรั่วซึมไหมค่ะ ก็ปล่อยน้ำทิ้งไว้ให้เต็มนะคะ ส่วนด้านบนช่างก็ทำการเจาะเนี่ยค่ะ เจาะ ท่อน้ำนะคะ น้ำที่จะ ส่งขึ้นไปเป็นน้ำตกไหลลงบ่อปลาค่ะ เนี่ยค่ะ ช่างเจาะซ้ายเจาะขวานะคะ จริงๆแล้วจังขอให้เจาะเป็นช่องช่องช่องไข่ช่องมัน เพราะว่าแผ่นหินจะมี สามช่องนะคะ ซ้ายขวาแล้วก็ตรงกลางค่ะ แต่ว่าช่างบอกลองเจาะแค่ท่อเดียวก่อน อาจจะน้ำน่าจะเพียงพอ
ก็ต้องมาลุ้นกันนะคะ คลิปนี้ก็ต้องขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบนะคะ ไว้พบกันใหม่ อี พี ต่อไปค่ะ มาลุ้นกับรักจังนะคะ ว่าน้ำตกจะเป็นน้ำตกหรือไม่อย่างไร คลิปนี้บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ